ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดคัมเรเปิดฉากยิงไทยเราก่อนอีกแล้วแต่ว่ากองทัพของไทยเราก็สวนเร็วพร้อมกับมีไฟเขียวออกมาแล้วว่าเราเดินหน้ายกระดับการรบต่อไปได้อีกหลายระดับเนื่องจากคัมเรนั้นละเมิดการเจราจารยหยุดยิงและก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับกับวันเจราจารเรียกว่าวันเสียงปืนแตกเลยก็ได้ที่่านของเรานั้นบุกยึดได้ถึง11เพื้นที่และมีอยู่พื้นที่หนึ่งที่ทําให้รถพิเศษของคัมเร ต้องถอดชุดวิ่งเข้าป่าเพราะว่าเรานั้นบุกแบบโหดยับจัดหนักจัดเต็มและอีกเรื่องราวหนึ่งครับปราสาทต,ตาเหมือนโทมนั้นไทยแสดงความเป็นเจ้าของ100%ได้มีการล้อมรั้วและงดให้ฝั่งกัมพูชาเข้ามาเยี่ยมชมปราสาทโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันได้เลยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอะเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้มีเรื่องด่วนเรื่องช็อกเกิดขึ้นอีกแล้วเมื่อล่าสุดสถานการณ์ตามแนวชายแดนของเราครับ ปรากฏว่าป่วนยามดึกเพราะคำเมนเองได้มีการยิงปืนเล็กพร้อมกับคว้างระเบิดเข้าฐานทหารไทยเราเมื่อเวลา4ทุ่มของเมื่อคืนนี้ซึ่งจุดที่มีการประทะเนี่ยก็เป็นบริเวณพื้นที่ภูมะเขือที่ไทยเราสามารถยึดได้และก็บริเวณพื้นที่ช่องบกรวมไปถึงช่องอานมา้า โดยในช่วงนั้นเนี่ยก็คือมันมีการผ่อนพรนแล้วนะครับแม่ทัพทั้งสองฝั่งเนี่ยก็มีการเจราจาการแต่ข้ามเหมนคบไม่ได้จริงๆนะครับเป็นงูพิษที่เราต้องตีให้ตายถ้าเกิดตีไม่ตายมันจะมาแว้งกัดเราได้ซึ่งในบริเวณภูมะเขือเนี่ย เป็นจุดที่มีการประทะหนักที่สุดะครับส่วนบริเวณอื่นช่องบกช่องอานมา้าทางทัพบ,บกก็ได้มีการชี้แจงแล้วว่าเป็นฝ่ายขามนที่มีการยิงยั่วยุของเราฝ่ายเดียวแต่ว่าเรายังไม่ได้มีการตอบโต้ถึงขั้นใช้ระเบิดหรือว่าปืนใหญ่ในส่วนของพื้นที่ภูมิมะเขือครับ ก็ปะทะก,กันตั้งแต่4ี่ทุ่มนะจนตลอดเกือบทั้งคืนคือปะทะก,กันหนักมากนะครับส่วนช่องงานม้าจังหวัดอุบลน,นั้นก็ปะทะก,กันเวลา21่สนาฬิกาสานาทีโดยมีการปะทะก,กันไปแค่30นาทีเท่านั้นและอัปเดตสารการล่าสุดเมื่อเวลาตีห้หารของเขเมรเนี่ยยังยิงก่อกวนทหารไทยไม่เลิกเลยครับคือยิงตลอดทั้งคืน ณนะพื้นที่บริเวณภูมะกเขือทําแบบเรานอนไม่ได้แล้วเหมือนมันวางแผนกันมาด้วยคือเขายิงปืนเล็กนะสำหรับขมรยิงปืนเล็กแล้วหวังให้ไทยตอบโต้พอไทยตอบโต้มาครับมันอาจจะโกหกก็ได้ว่าเฮ้ยนี่ไทยเราละเมิดหยุดยิงไทยเรายิงก่อนท,ทั้งที่เรามีหลักฐานชัดเจนนะครับเราแทบจะไม่ได้ตอบโต้อะไรเลยเป็นฝ่ายของเขเมรแหละ ที่พยายามคว้างระเบิดพยายามก่อกวนให้เราเนี่ยหลุดยิงจนได้ซึ่งตอนนี้ผมก็มีคลิปเสียงในพื้นที่ภูมะเขือนะครับที่ทางฝั่งทหารนั้นมีการถ่ายหลักฐานไว้ว่าคขามนย,ยังยิงอยู่ต่อเนื่องก็เป็นเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ที่ต้องเฝ้าระวังกันอย่างดีเพราะอย่างที่ผมบอกแหละเราไปเชื่อใจคขมนไม่ได้นะครับคขมนเที่ยงเนี่ยครบได้แต่ว่าตกเย็นมาครบไม่ได้นะครับกลางคืนมาเขาจะทําอะไรก็ไม่รู้ไม่มีความจริงใจไม่มีความแบบ โอ้โหไว้ใจไม่ได้จริงๆตลอดทั้งผู้นําตลอดทั้งประชาชนตลอดทั้งกระทรวงต่างๆของเขมรเนี่ยคือโกหกกันเป็นล่ําเป็นสันเลยซึ่งกองทัพไทยของเรานะครับก็มีการดําเนินการตอบโต้และควบคุมสถานการณ์ในพื้นที่อยู่ตลอดจนถึงตอนนี้นะส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับก็มีข่าวเลือออกมาเช่นเดียวกันกับการโจมตีด้วยโดนบินใส่กองบิน21ของไทยเราแต่ก็ มีการยืนยันจากกองทัพบกออกมาว่าไม่เป็นความจริงนะครับและก็ไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแต่อย่างใดและกองทัพอากาศของไทยเราเนี่ยก็ยืนยันว่า F16 กับกริฟเฟนที่ปฏิบัติการร่วมสู้ศึกคาเมน,นั้นปลอดภทัยทุกลำครับเตรียมพร้อมที่จะปกป้องแผ่นดินหากว่ามีศัตรูเนี่ยคุกคามชาติไทยเราส่วนจุดอื่นๆเนี่ยยังไม่มีการประทะเพิ่มเติมผมคิดว่าคาเมรเขาอยากจะได้ที่มั่นที่สุดก็คือบริเวณช่องบกกับภูมะเขือภูมะเขือเนี่ยเป็นจุดที่เติมกำลังได้ตลอด นะครับเพราะว่ามันอยู่สูงไงฐานไดเราก็ไม่ค่อยเห็นสําหรับช่วงที่ผ่านมานะที่ขมรมายึดเนี่ยแล้วมันเป็นตรงปลายเขาเราก็ไม่คิดว่าขมรจะปีนขึ้นมานะครับสุดท้ายก็ปีนขึ้นมาตั้งฐานที่มั่นแล้วก็เติมกําลังเติมกองทัพกําลังเสริมเนี่ยบริเวณนี้เพราะว่ามีกระเช้ารวมถึงบันไดส่วนพื้นที่ช่องบอกเนี่ยมันเป็นพื้นที่ทับซ้อนอยู่แล้วนะครับก็มีทั้งชายแดนลาวชายแดนไทยชายแดนขมรแล้วขมรก็อยากจะยึดตรงนี้ให้ได้ ก็ไม่แปลกที่จะมีการประทะแต่ว่าช่องบกเพราะว่าไม่น่าห่วงนะครับเพราะแนวหน้าของเราเนี่ยคือนักรบชุดดาทหารพรานของไทยเราเรียกว่าเป็นกลุ่มแรกเลยที่เดินเข้าไปในแนวรบนะครับไม่ได้มีเครื่องแบบที่เงาวับและก็ไม่ได้เดินพาเหรดในวันฉเฉลิมฉลองแต่ว่าพวกเขาเนี่ยคือคนที่เดินเท้ากลางป่าทุกวันซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าในแนวรบชายแดนของเราวันนี้ยังมีพี่น้องทหารพรานของเราเนี่ย ยืนเฝ้าเขตแผ่นดินไทย24ชั่วโมงอยู่แล้วก็ฝังตัวอยู่กับหมอกฝังตัวอยู่กับเสียงปืนเสียงกระสุนซึ่งไม่มีคําว่าเดี๋ยวค่อยมามีเหตุการณ์ปั๊บนานพานคือกลุ่มแรกที่เดินเข้าไปในแนวรบแม้ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับการปะะท่ายางดูเดือดแต่ว่าข่าวดีที่สุดก็คือกําลังพลของนานพราน ทุกนายปลอดภัยไม่มีผู้เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้โดยมีผู้ได้รับบาดเจ็บเพียงแค่6กนายเท่านั้นนะครับซึ่งก็ได้รับการดูแลรักษาเป็นที่เรียบร้อยเป็นหนึ่งหน่วยรคของเรานะที่ถือว่าเชี่ยวชาญมากกับการรบในป่าทหารพันไทยของเรารวมไปอีกหน่หน่วยนะครับที่ยังไม่มีการพูดถึงกันมากเท่าไหร่ก็คือ ชุดต่อชอดอนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งชุดที่ห้าวหาญและไม่มีคําว่ากลัวอยู่ในหัวเลยกับการรบในครั้งนี้ซึ่งเท่าที่ทราบมาก็เป็นการประจําการอยู่ที่แนวรบพระวิหารสําหรับชุดต่อชอดอของไทยเรานะครับก็รบตั้งแต่วันแรกเช่นเดียวกันงานนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อนะครับพอเราคุยกับแม่ทัพเจรจา,ากันแล้วเนี่ยว่าหยุดยิงหยุดยิงนะแต่ไม่หยุดไม่รู้ว่ามีเจตนาอะไรนะครับยอมที่จะละเมิดข้อตกลงหยุดยิงทั้งปืนเล็กทั้งระเบิดเนี่ย คว้างมาใส่ฐานทัพของไทยเราแล้วงานนี้เนี่ยก็เรียกว่าที่ปรึกษาเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาตอบโต้ของคามีนแล้วและบอกไฟเขียวให้กับฐานไทยเราโดยเป็นคุณจัก,กรภพเพนแขครับที่ออกมาทวิตข้อความด้วยเนื้อหาที่ว่าการต่อสู้ที่ภูมะเขือในนาทีนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นการรบตามปกตินะครับแต่เป็นการรวบรวมหลักฐานในเวลาเดียวกัน ซึ่งกับ,บูชาเองได้ลงละเมิดข้อตกลงหยุดดิงที่ทํากันมาในประเทศมาเลเซียอย่างไม่ต้องสงสัยนั่นแปลว่าตอนนี้กองทัพไทยสามารถเดินหน้าทําการรบต่อได้อีกหลายระดับและก็เชื่อว่าจะได้รับความยอมรับจากประชาคมระหว่างประเทศเป็นอย่างดีอันนี้เป็นที่ปรึกษาเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าเราเนี่ยสามารถเดินหน้าทําการรบได้แล้วเพราะ ข่าเมนเองมีการล่วงละเมิดข้อตกลงที่เรามีหลักฐานชัดเจนแล้วก็เชื่อว่าต่างประเทศเนี่ยจะยอมรับเราอย่างแน่นอนก็อยากให้เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับอีกใจหนึ่งผมก็เป็นห่วงาทานไทยเรานะที่เหนื่อยมาตลอด5วันขอพักสัก1วัน2วันแล้วรบต่อเนี่ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันถึงคราวแล้วครับที่เราจะต้องตีงูเราต้องตีให้ตายยึดแบบเบ็ดเสร็จไล่มันออกไปให้หมดในแนวชายแดนหรืออย่างน้อยเนี่ยก็ต้องให้มันถอยร่นไปไกลที่สุดส่วนเรื่องของดินแดนเนี่ยค่อยว่ากันนะครับเราต้อง เอาชายเดนไว้ก่อนซึ่งตอนนี้กองทัพของไทยเราก็ได้มีการล้อมรั้วที่ปราสาทตามเมืองทมแล้วก็เรียกว่าแสดงความเป็นเจ้าของแบบ100%และแนอนาคตอันใกล้เนี่ยก็มีรายงานออกมาว่าทหารบกครับเล็งที่จะทํารั้วกึ่งถาวรเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของและก็กั้นอาณาเขตหลังจากเจรจากับขมรเนี่ยอย่าให้เหมือนกับรอบที่แล้วนะครับที่พอรบกันแล้วจบเราชนะแบบเศรษสับในปี54เนี่ยกลายเป็นว่าพอไปเจรจากับขมิ้นนะครับ ได้มีการเสนอชุดประสานงาน4คนมาอยู่ร่วมกับหานไทยในปราสาทคือมีทหานคขมรอยู่4คนฐานไทยเราอีก4คนแล้วไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่นะครับไปให้มันขึ้นมาแบบโอ้โหเดินสบายใจเลยครับทั้งที่เป็นพื้นที่ของไทยเราดังนั้นเพื่อตัดปัญหาควรงดให้ฝั่งกัมพูชาเข้ามาเยี่ยมชมปราสาทเลยคือสิทธิ์เนี่ยมันอยู่ที่ไทยเราอยู่แล้วครับก็ต้องล้อมรั้วกับบริเวณยุทธศาสตร์สําคัญถ้าเกิดว่าไม่มีงบถึงขนาดน,นั้นเนี่ย ก็ต้องเอาจุดที่สําคัญอย่างช่องบกช่องอานมา้าตรงบริเวณปราสาทต,ต่างๆที่ขเขมรมันขึ้นมาง่ายๆเนี่ยเราก็เราก็ต้องล้อมไว้นะครับส่วนบริเวณที่มันเป็นหน้าผาสูงชันขเขมรจะปีนขึ้นมาเออก็ให้มันปีนขึ้นมานะครับเราก็ตั้งฐานที่มั่นไว้อยู่ตรงปลายแนวเขาถ้าเกิดทําแบบนี้ได้เนี่ยผมว่าชายแดนมันอาจจะเงียบไปอีกหลายปีเลยเพราะมันเป็นอาณาเขตที่เราไม่ได้มีการล้อม รัว้วลวดหนามไว้ถ้าเกิดว่ามีการล้อมมีการทํารั้วเนี่ยการเผชิญหน้ามันก็เกิดขึ้นได้น้อยนะครับซึ่งตอนนี้ปราสาทตาเหมือนโทมเองยังคงสวยงามมากๆแม้ว่าจะมีร่องรอยกระสุนรอ้อชกิจระเบิดอยู่บ้างเนี่ยแต่ก็ยังไม่ลดทอนความงามลงและก็ยิ่งจะเป็นการเพิ่มคุณค่าในทางประวัติศาสตร์สำหรับการแย่งชิงปราสาทของฐานไทยกัมพูชาในปี2568ในที่สุดแล้วเนี่ยฐานไทยเราก็ยังรักษาอิปไตยเหนือดินแดนปราสาทแห่งนี้เอาไว้ได้ แม้ว่าจะต้องแลกกับชีวิตเลือดเนื้อของทหารไทยก็ตามและก็ต้องบอกว่าอย่าให้การเสียสละของทหารไทยทั้ง15รายเนี่ยต้องสูญเปล่านะครับบาดเจ็บอีก100รายโดยทําให้ทุกอย่างเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมจะให้ขเมน,นนั้นขึ้นมาอยู่ร่วมกับเราจะให้ทหารของพวกเขาขึ้นมานอนกับเรามันไม่ได้ซึ่งเราเองก็ต้องยึดแบบเสร็จสับ100%สิทธิ์มันอยู่ที่ประเทศใดของเราอยู่แล้วนะครับเจราจารยังไงก็ได้ขอแค่ไทยเราไม่เสียเปรียบไทยเราไม่ต้องการอะไรไม่ต้องการแค่เสียดินแดน แต่ขมรอยากได้ดินๆของไทยเราเอามาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับเรื่องนี้เนี่ยก็เรียกว่าทั่วโลกชื่นชมไทยเรามากๆที่ฐานไทยของเราใจดีคุมตัว18เฉลยศึกของขมรนจากเหตุปะทะกันในพื้นที่ซมเตครับที่ยอมจำนวนและเราเองก็ดูแลแบบโอโหจัดเสื้อผ้าอาหารน้ำดื่มรวมไปถึงรักษาพยาบาลเนี่ยเป็นอย่างดี แล้วก็มีการพบว่าหารของขมรเสียชีวิตไปทั้งหมด2รายซึ่งเราก็เอามาด้วยนะครับรวมไปถึงเตรียมส่งคืนกัมพูชาเราทําดีขนาดนี้แต่ขมรยังไม่เห็นความดีของเราเลยเราไม่ต้องการรบไม่ต้องการบาทะเราอยากอยู่ในจุดของเราก็อย่างที่บอกเลยครับขมรเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้มันคืองูพิษซึ่งเราตีงูเราก็ต้องตีให้ตายและเรียกว่ากองทัพบ,บกของเราครับก็ได้รับการรายงานว่ามีการควบคุมตัว18นายนะฐานกัมพูชาเนื่องจากเหตุประดาที่พื้นที่ซ้าแต่ โดยกรณีดังกล่าวครับเกิดขึ้นหลังจากที่ฝ่ายของเขมรได้มีการใช้อาวุธหนักและก็อาวุธวิถีโคง้งยิงเข้ามาในพื้นที่เขตแดนของไทยครับฝ่ายไทยเองก็จึงได้ใช้หน่วยทหารม้าเฉพาะกิจเข้าทาการตอบโต้และกวาดล้างที่มั่นของกัมพูชาซึ่งจากการปฏิบัติด,ดังกล่าวเนี่ยก็มีทหานของเขมรจํานวนหนึ่งยอมจํานวนโดยไม่มีท่าทีหรือว่าลักษณะจากคุกคามฝ่ายไทยเลยแล้วทางหน่วยไทยเองครับก็ดําเนินการปลดอาวุธ และควบคุมตัวตามขั้นตอนโดยที่มีการยึดถือหลักมนุษยธรรมสากลอย่างเคร่งครัดโดยทั้งหมดครับมีจำนวน18นายชันยศร้อยตีหนึ่งนายยศใหญ่มากนะครับแล้วก็ยศจ่าสิบโทสองนายสิบเอกสิบสองนายสิบโทสองนายสิบตีหนึ่งนายและในจํานวนนั้นเนี่ยมีผู้บาดเจ็บหนึ่งนายก็คือสิบเอกที่ถูกกระสุนบริเวณสะโพกข้างขวาและก็แขนซ้ายซึ่งภายหลังเนี่ยไทยเราก็ส่งเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลเพนที่เรียบร้อยและนอกจากนี้ครับมีทหารกบูชาสองนายทําการขัดขืน เราก็จัดการเบ็ดเสร็จและเตรียมส่งคืนโอ้โหก็ถือว่าฐานราบของเราเนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับขนาดขมรมีอาวุธหนักมีอาวุธวิถีโค้งแต่เราเนี่ยใช้หน่วยทหารมา้าเฉพาะกิจเข้าทําการตอบโต้และกวาดล้างฐานที่มั่นเลยในพื้นที่ซัมแตแล้วไม่ใช่แค่พื้นที่ซัมแตเท่านั้นครับแต่ยังมีอีกพื้นที่หนึ่งก็คือปราสาทตาควายที่หลังจากจบศึกปั๊บเนี่ยกลายเป็นว่าภาพแรกที่เปิดเผยออกมาก็คือหน่วยรบพิเศษบวกแดงกัมพูชา911ฐานที่มั่นแตกครับถึงขั้นท ุดวิ่งเข้าป่าชายแดนกันเลยทีเดียวหลังจากไทยเนี่ยส่งราบ31ยึดขึ้นปราสาทตาควายโดยก็ถือว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษ911ของกัมพูชานั้นเป็นหน่วยจู่โจมที่6ของกองทัพพวกเขาและก็ได้รับการขนานนามว่าเป็นหน่วยรถพิเศษที่โหดเหี้ยมันดับต้นๆของกัมพูชาเลยนะครับแต่มีภาพถอดเครื่องแบบเนี่ยทิ้งเพราะว่า แตกพ่ายไปและก็วิ่งหนีกลับเข้าฝั่งกัมพูชาเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่กองบรรชาารราบ31รักษาพระองค์เปิดปฏิบัติการเข้าเย็ดปราสาทตาควายกลับคืนก่อนที่จะถึงกําหนดเส้นตายหยุดดิงในช่วง5นาทีสุดท้ายซึ่งหลังจากนั้นไม่นานครับเครื่องบินขับไล่เอสิกของไทยเนี่ยก็ดาเนินการทิ้งระเบิดเพื่อปิดฉากปฏิบัติการอย่างเด็ดขาดแล้วก็มีรายงานออกมาว่าหน่วยปฏิบัติการ91 1ของกัมพูชาหน่วยรบพิเศษของพวกเขาเนี่ยที่เป็นรุ่นแรกเลย เคยถูกชงไปฝึกดักสูที่ประเทศอินโดนีเซียครับแล้วพวกเขาไปฝึกกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษของอินโดที่ชื่อว่าโคปั s ซุสแต่กลับมีข้อมูลออกมาเหมือนกันว่าจากการฝึกได้ไม่ถึง2เดือนก็ต้องถูกส่งกลับตัวการบูชาครับเนื่องจากมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมต่อครูฝึกทําให้เกิดข้อสังเกตเกี่ยวกับประสิทธิภาพและก็ความพร้อมของหน่วยนี้ ไม่แปลกที่จะวิ่งหนีแต่กระเจิงทิ้งฐานทิ้งทุกอย่างทิ้งแม้กระทั่งเสื้อผ้ารวมถึงหมวกกลับเข้าไปที่พื้นที่ชายแดนงานนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะโดนอะไรนะครับพอรบกันแล้ววิ่งไปแบบทั้งชุดเนี่ยมันก็ไม่แปลกนะแต่ว่าวิ่งถอกชุดเนี่ยเพราะว่าต้องมีบทลงโทษอะไรบ้างแหละกับทหารหน่วยนี้เป็นหน่วยรบพิเศษนะครับแต่ว่า ติดใจอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซนต์และหลังจากนี้ก็รอติดตามกันต่อนะครับสถานการณ์ตามแนวชายแดนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ผมเองก็เชื่อว่าขมรมันจะยังไม่หยุดแค่นี้อย่างแน่นอนมันก็จะมีสวนต่อมาเรื่อยๆนะครับเพราะตามแนวชายแดนเนี่ยยังตรึงกําลังอยู่ทั้งคู่ซึ่งที่แน่ๆไทยเรายึดเบ็ดเสร็จ11ฐานที่มัน่ขมนขมรเนี่ยก็น่าจะไม่พอใจที่ถูกไทยเรายึดแบบนี้ ก็ยังต้องรออัปเดตแล้วก็ติดตามกันต่อไปนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด s u b สไคร b ์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย ห้ามพลาดเด็ดขาดกับโปรดีๆ YouTube Premium ของแท้ราคาสุดคุม้มเพียงแค่79บาทจาก A N N Shop สมัครแบบง่ายแสนง่ายครับคุณผู้ชมครับสามารถใช้เมลของตัวเองสมัครได้ต่ออายุได้ทุกเดือนไม่ต้องกังวลเรื่องขาดช่วงและดูแลตลอดอายุการใช้งานพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะครับแค่บอกว่ามาจากช่อง CNN เซียนคอมเมนต์